โอเคครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมที่จะมากดไลค์เพจ Riw-Kun ด้วยนะครับผมซึ่งในเพจก็จะมีโพสต์เกี่ยวกับ mod ที่ผมลงไปนะครับผมแล้วก็อยากติดต่อเข้ามาก็ให้ติดต่อมาทางเพจเลยนะ โอเคไปชมคลิปกันเลย โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกมอดอีกเช่นเคยเย่ วันนี้ผมจะมาแจกมอดรถอืม จะว่ารถแห่ก็ก็คล้ายๆรถแห่นะครับแต่ผมจะขอเรียกว่ารถเครื่องเสียงกันละกันนะครับผม อ่าคันนี้เลยนะ สุดยอดเลยครับผม นี่โอ้ มีมีคนนั่งอยู่บนนี้ด้วย <laughs> โอเคครับผมนี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมี ทีมงาน คอยเล่น เครื่องเสียงนะครับผม สุดยอดงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งภายในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเออถือว่าคันนี้ภายในสวยอยู่นะ ใช้ได้ครับเปิดประตูดิ อ้าว กดผิด เปิดประตูก็จะประมาณนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนี่มีสปอตไลท์ตรงนี้ด้วย <laughs> โอเคครับผมคันนี้น้องเขาก็ขอมานานแล้วนะครับก็คือเพิ่งเอามาแจกให้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลองขับเคลื่อน สำหรับการขับเคลื่อนนี่ก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับรถเครื่องเสียงมันจะไปเอาเร็วไปไหนเออก็ค่อยๆขี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมหาบ้านงานเนาะ <laughs> เฮ้ยดูดิเวลาเบรกมันมีไฟด้วยป่ะมีที่ป่ะ เดี๋ยวถ้าผมเปิด โอ้โห ผู้ชม โอ้ my god <laughs> ดูดิ จะไฟมึงจะเวอร์ไปไหนนะ เออ อ๋อพอเปิดไฟฉุกเฉินนะคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้ โคตรเท่ ไม่ชนสวย เท่เท่เท่มากเลยครับเฮ้ยเบรกก่อน อย่าชน ไปได้ไหมเนี่ยได้อยู่ เออว่ะ เอาชนนี่เฉียดนิดเดียวเดี๋ยวเราจอดกัน โอ้มันเร็วครับรถมันค่อนข้างคันใหญ่มันหนักหน้าเกินไปนะผมว่า โอเคเดี๋ยวเราลง โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับแต่ว่าสวยจริงๆนะอืม ถ้าตอนกลางคืนนี่คงแบบแจ่มเลยนะครับผมก็ลองไปโหลดโหลดโหลดแล้วก็เอาไปขับตอนกลางคืนดูเอาแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมมากดติดตามช่อง SIM TH นะครับผมก็คือนี่คลิปโปรโมทนะแล้วก็กด เป็นกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับผมซึ่งใครอยากได้ intro สวยๆก็ให้มาที่ช่องนี้เลยนะครับผม ซึ่งเขาเราทำ intro นะครับผมราคาถูกๆแน่นอนครับผมโอเคครับผม ก็ intro แบบของผมหน้าคลิปนั่นแหละ แบบเดียวกันนะครับผมถ้าอยากได้ก็ มาที่ช่องนี้เลยนะครับผมโอเค